สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และที่สำคัญ ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐโดยตรงนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2564 วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตใน 4 หัวข้อหลักก็คือ หัวข้อที่ 1 นายกสั่งแจกของขวัญปีใหม่ทุกกระทรวงจริงหรือไม่ แจกแล้วเงินชาวนาประกันราคาข้าวไร่ละพันจริงหรือไม่ วิธีเช็คเงินเข้าบัญชีธนาคารธกส.ไร่ละพันประกันราคาข้าวทำอย่างไร และประเด็นฮอตและฮิตที่สุดณเวลานี้ก็คือเงื่อนไขลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เป็นอย่างไร ก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์จากช่องรายการ IT มีสาระนะครับ และย้ำว่าช่องรายการ IT มีสาระลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริง จากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ เรามาเริ่มประเด็นฮอตและฮิต ใน 4 ประเด็นนี้ทั้งหมดกันได้เลยนะครับ ประเด็นที่1นะครับก่อนหน้านี้เมื่อ วันอังคารที่ผ่านมานะครับ มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งหน่วยงานทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการแจกของขวัญปีใหม่ว่า ให้ทุกกระทรวงไปจัดเตรียมของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทย เพราะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ประเทศอยู่ในช่วงภาวะเกิดการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ประชาชนไม่มีความสุข ปีนี้นะครับเป็นปีที่ เรียกได้ว่าผ่อนคลายในเรื่องของมาตรการต่างๆ และในเรื่องของโควิด -19 แล้วนะครับ นายกจึงสั่งให้ทุกกระทรวงไปจัดเตรียมของขวัญปีใหม่ และนำมาเสนอครม.ประมาณวันที่ 21 ธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งหลังจากวันที่ 21 ธันวาคมนี้ ทุกท่านก็จะทราบว่า แต่ละกระทรวงจะมีการแจกของขวัญปีใหม่อะไรบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะต้องรอหลังจากวันที่ 21 ธันวาคมนะครับผม ซึ่งถ้ามีข่าวการแจกของขวัญปีใหม่แต่ละกระทรวงให้อะไรบ้าง ผมจะรีบนำมาเสนอนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวจริงเรื่องแรกนะครับผมสำหรับนายกสั่งแจกของขวัญปีใหม่ทุกกระทรวงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นโครงการที่ 2 คือโครงการแจกเงินชาวนาประกันราคาข้าวไร่ละพัน โครงการนี้ผมขอแจ้งก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้มีข่าวปลอมออกมาว่า รัฐไม่มีเงินจะมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวนาแล้ว แต่ผมขอแจ้งนะครับว่าอันนั้นเป็นข่าวลวงนะครับผมข่าวจริงคือ รัฐได้มีการอนุมัติเงินเยียวยาออกมาให้กับชาวนาเรียบร้อยแล้ว หลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน โดยการแจก 2 โครงการนั้น ประกันราคาข้าวไร่ละพัน ส่วนโครงการประกันราคาข้าวเริ่มทยอยแจกให้ไปแล้วนะครับ ในส่วนของรอบที่ 1 ถึงรอบที่ 8 และรอบเก็บตกที่ยังไม่ได้เงิน ในส่วนของรอบที่ 9 เป็นต้นไปจะต้องรอการแจ้ง การเก็บเกี่ยวของตัวท่านนะครับ ว่าท่านแจ้งเก็บเกี่ยววันไหน ซึ่ง การแจกเงินจะโอนให้รอบละ 1 อาทิตย์ หรือ 1 อาทิตย์โอนทีหรือโอน 1 ครั้งหรือ 1 รอบนะครับผมจะต้องรอตามรอบการแจ้งเก็บเกี่ยวของท่านนะครับ ในส่วนของไร่ละพันนั้น จะมีการแจกให้เมื่อสักครู่นี้โครงการประกันราคาข้าวผมลืมบอกไปนะครับว่า มีการแจกให้งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 เนี่ยวันที่ 9 ฟังดีๆนะครับ9ถึง13 ธันวาคมนี้นะครับผมในส่วนของงวดที่ 1 และงวดที่ 8 ส่วนโครงการไร่ละพันนั้นจะมีการแจกให้ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคมนะครับแต่โครงการไร่ละพันไม่ต้องรอการแจ้งเก็บเกี่ยวนะครับว่าเพราะว่าโครงการนี้นะครับมันจะไม่เหมือนโครงการประกันราคาข้าวโครงการประกันราคาข้าวจะต้องรอ เก็บเกี่ยวก่อนนะครับผมจึงมีสิทธิ์รับเงินแต่โครงการไร่ละพันนั้นสามารถรับเงินได้เลยตามการแจ้ง จำนวนไร่ที่เก็บเกี่ยวแต่ไม่เกินหรือรับเงินได้ไม่เกินสูงสุด20ไร่เท่านั้นนะครับไร่ละ 1,000 บาทจะเริ่มมีการทยอยโอนให้ ในวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคมนี้นะครับ ส่วนการโอนเงินจะโอนเงินให้ผ่านบัญชีธนาคารธกส.ของท่านที่ให้ไว้ตอนลงทะเบียนนะครับผมย้ำตรงนี้นะครับประกันราคาข้าวรอบที่ 1 หรืองวดที่1ถึง8โอนให้วันที่9ถึง13 ธันวาคมนะครับ และ ในส่วนของโครงการไร่ละพันโอนให้วันที่ 13ถึง17 ธันวาคมนะครับผม โอเคนะครับต่อไปนะครับเป็นวิธีการเช็คเงินเข้าบัญชีธนาคารธกส.ไร่ละพันและโครงการประกันราคาข้าววิธีเช็คก็จะมีอยู่ 3-4 วิธีนะครับวิธีที่ 1 ให้เข้าเว็บไซต์ธกส.หลังจากเข้าเว็บไซต์ธกส.แล้วเข้าไปกดตรงตรวจสอบข้อมูลโครงการประกันราคาข้าวโครงการพัฒนาคุณภาพข้าวหลังจากนั้นให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็จะแสดงว่าธกส.โอนเงินเข้าบัญชีของท่านหรือยังวิธีที่ 2 ท่านมีบัญชีธนาคารอยู่แล้วถูกต้องไหมครับสามารถไปอัพสมุดหน้าตู้ ATM ของทางธนาคารธกส.ได้เลยวิธีที่ 3 สมัคร รับข้อความแจ้งเงินเข้าเงินออกของธนาคารธกส.นะครับวิธีที่ 4 สมัครแอปพลิเคชัน A-Mobile ของธนาคารธกส.วันโอนเงินเงินเข้ามาเมื่อไหร่ท่านสามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะครับว่าวันนี้เงินเข้ามาหรือยังอะไรแบบนี้นะครับผมและวิธีที่ 5 สามารถเข้าไปสมัคร เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ผ่าน ไลน์ได้นะครับผมก็คือพิมพ์ BAAC Family หลังจากนั้นกรอกข้อมูล พอเงินเข้าก็จะมีข้อความเงินเข้าแจ้งมาที่ไลน์นะครับและนั่นก็คือวิธีเช็คเงินเข้าบัญชีธนาคารธกส.ไร่ละพันโครงการประกันราคาข้าว ผมแถมให้อีกนิดนึงสำหรับคนที่มีบัตร ATM สามารถไปกดตรวจสอบยอดเงินได้ที่ตู้ ATM ธนาคารทุกธนาคารนะครับผมบนประเทศไทยหรือในประเทศไทยนะครับผมแต่วิธีนี้ก็จะเสียเวลานิดนึงท่านจะต้องเดินทางวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับถ้าผมแนะนำก็คือแอดเพื่อนใน LINE นะครับผมพิมพ์ BAAC Family หลังจากนั้นนะครับผมก็กรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปพอเงินเข้าก็จะแจ้งหรือเด้งเข้ามาที่ท่านเลยนะครับหรือสมัคร SMS แจ้งเงินเข้าเงินออกและหรือสมัครแอปพลิเคชัน A-Mobile 3 วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับในการเช็คยอดเงินเข้าบัญชีธนาคารธกส.โครงการประกันราคาข้าวและโครงการไร่ละพันนะครับ และโครงการสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับคือเป็นโครงการ ที่หลายๆท่านบอกว่า ปีที่แล้วหรือ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยลงไม่ทันลงแล้วไม่ผ่านลงแล้วไม่ได้สักที วันนี้นะครับผมจะมาเปิดเงื่อนไขการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งตอนนี้มีผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประมาณ14ล้านท่านนะครับผมสำหรับการเปิดลงทะเบียนเบื้องต้นผมขอแจ้งอย่างนี้นะครับ ลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะครับผม สมมุติว่าตัวท่านมีบัตรคนจนอยู่แล้ว ก็จะต้องมาลงใหม่นะครับก็คือเรียกว่าโละระบบว่าง่ายๆเลยครับโละระบบไปเลยครับผมจะต้องเข้ามาลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีบัตรอยู่แล้วคนที่สมัครแล้วไม่ผ่านหรือคนที่ยังไม่ได้สมัครก็จะต้องเข้ามาลงทะเบียนใหม่นะครับในส่วนของรายละเอียดเงื่อนไขการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เบื้องต้น คาดว่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ในคำสั่งแจกของขวัญปีใหม่ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับมีข้อมูลจากทางภาครัฐว่า จะ เขาเรียกว่า จะมีการมอบของขวัญปีใหม่ในส่วนของ การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในช่วงสิ้นปีนี้นะครับแต่ถ้าไม่ทันจริงๆอาจจะเปิดช่วง ต้นปี 65 นะครับผมอะไรประมาณนี้ส่วนเงื่อนไขและรายละเอียดวิธีการลงทะเบียน จะต้องเป็นบุคคล ที่อยู่ในประเทศไทยสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า18ปีก็คือจะต้องมีอายุมากกว่า18ปีนั่นเองนะครับผมรายได้ ครัวเรือน ก็คือรายได้ที่จะนำมาใช้เกณฑ์การพิจารณาในครั้งนี้นะครับ ก็คือรายได้ทั้งครอบครัว หรือรายได้ครัวเรือนรวมแล้วไม่เกิน 200,000 บาท ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงินรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ คือจริงๆนะครับผมบางท่านอาจจะบอกว่ารายได้ครัวเรือน 200,000 กับ ไม่มีทรัพย์สินหรือทางการเงินรวมแล้วทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 มันจะ คนละประเด็นหรือประเด็นเดียวกันก็คือเอาง่ายๆนะครับผมถ้าทั้งครัวเรือนหรือทั้งครอบครัวเนี่ยรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 200,000 แต่บางท่านอาจจะมีทะเบียนบ้านและอยู่คนเดียว ตัวท่านเองจะต้องมีทรัพย์สินหรือรายได้ ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับถ้าเกินก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับผม ถึงจะมีข้อกำหนดว่าครัวเรือนหนึ่ง ไม่เกิน 200,000 แต่แต่ละบุคคลก็จะต้องไม่เกิน 100,000 อยู่ดีนะครับอันนี้ขอแจ้งนะครับผมอย่างงงและอย่าสับสนนะครับ ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นหมายความว่าถ้าท่านผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรคนจนบัตรคนจนที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะต้อง เขาเรียกว่าทิ้งไปได้เลยครับผมหลังจากที่มีการเปิดลงใหม่และผ่านเกณฑ์แล้วไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วก็เรียกว่า ใครที่มีอยู่ก็อาจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะครับว่า นี่เป็นโครงการที่ทางภาครัฐ ออกนโยบายโครงการมาในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาคือโครงการบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนได้แม้ไม่มีโทรศัพท์มือถืออันนี้ก็จะครอบคลุมในส่วนของ ผู้ที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือกลุ่มผู้พิการอะไรแบบนี้นะครับผมที่ไม่สามารถเดินทาง หรือเขาเรียกว่า ไม่มีโทรศัพท์มือถือไว้ลงทะเบียนซึ่งคาดว่าการเปิดให้ลงทะเบียนรอบนี้จะมีการ เปิดให้ลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนอย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าจะได้ป้องกันไวรัสโควิด -19 ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นการคาดการณ์จากตัวผมเองนะครับผมว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับผ่าน สมาร์ทโฟนอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งคาดว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมต่อไปนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าต้องลงทะเบียนใหม่อันนี้ก็ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับผมว่าจะต้อง ลงทะเบียนใหม่นะครับทั้งคนที่มีอยู่เดิมแล้วแล้วก็คนใหม่นะครับผม และหากถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินอยู่จะต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์ พื้นที่ไม่เกิน25ตารางวา ก็คือการแจ้งตอนลงทะเบียนเนี่ยตรงนี้มีคนผิดกันเยอะมากเลยนะครับผม สมมุติท่านมีพื้นที่ดินหรือที่นา2ไร่ท่านไปแจ้งว่าปลูกบ้านในพื้นที่2ไร่อันเนี้ย ไม่ได้อยู่แล้วครับท่านจะต้องแจ้งว่าท่านปลูกบ้านหรือเนื้อที่ที่ท่านปลูกบ้านจำนวนกี่ตารางวา ไม่เกี่ยวกับจำนวนพื้นที่ทั้งหมดที่ท่านมีอยู่ ตรงนี้ท่านผิดกันเยอะมากเลยทำให้ท่านไม่ได้ในงวดที่แล้วนะครับผมส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ส่วนกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดิน เพื่อการเกษตรจะต้องมี หรือ มีพื้นที่ได้ไม่เกิน 10 ไร่ การแจ้งข้อมูลเนี่ยท่านอย่าสับสนนะครับ มันจะแยกเป็นหัวข้อทีละ choice ทีละ choice นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดหรือมาแนะนำวิธีการส่วนนี้ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่น ไม่ใช่เพื่อการเกษตร ก็คือท่านแจ้งว่าท่านไม่ได้ลงทะเบียน หรือไม่ได้ทำนาหรือไม่ได้ทำการเกษตรอะไรแบบนี้แต่ท่านไปแจ้งว่า สมมติท่านมี2ไร่เนาะพื้นที่2ไร่ท่านบอกว่าท่าน ทำอู่ซ่อมรถท่าน ค้าขาย อะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้นะครับผม ท่านนะครับจะต้อง ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร มีพื้นที่ไม่เกินได้แค่1ไร่เท่านั้นนะครับผมก็คือสรุปง่ายๆ จะต้องลงว่าทำการเกษตรนะครับ ถ้าลงว่า เปิดอู่รถค้าขาย หรือ ทำธุรกิจอื่นๆ อาจจะ ไม่มีสิทธิ์รับ หรือ สมัครบัตรคนจนผ่านในรอบนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ในส่วนของรายละเอียดทั้งหมด เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งในส่วนของ วิธีการลงทะเบียนนะครับว่า ลงอย่างไรให้ผ่านเกณฑ์นะครับ บางท่าน ท่านก็จนจริงๆนะครับผมอันนี้ผมเข้าใจแต่ว่าท่านไปลงผิด ดังนั้นจึงไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่า จะลงยังไงถึงผ่านเกณฑ์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และทั้งหมดก็เป็น ข้อมูลในวันนี้ที่ผมลงให้ท่านได้รับชมกัน คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆและมีประโยชน์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ